There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
หลังจากที่เราได้ไปขับขี่มาให้ทุกคนได้เห็นกันมาแล้วสรุปไปแล้วว่าตัวรถคันนี้เป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไงแต่พอเรามาเห็นนะครับในสไลด์นี้ถ้าทุกคนมองเห็นนะครับเราจะเห็นเพจนะครับตัวเพจอันนี้เนี่ยจะเขียนข้างล่างครับว่า Design by Daihatsu in Japan นะครับแล้วก็ Make in Thailand นะครับก็ประกอบในบ้านเรา ตัวรถเองนะครับมากับรหัสคำว่า เอ็น วาย ซี หนึ่งร้อย อาร์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะของรุ่นนี้นะครับจะเป็น เอ็น วาย ซี หนึ่งร้อย อาร์ และเราไล่มาดูด้านล่างครับก่อนหน้านี้นะครับในตัว Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง นะครับเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะเป็นรหัส เอ็น จี ซี หนึ่งร้อย อาร์ เห็นไหมครับคันนี้จะเป็น เอ็น วาย ซี หนึ่งร้อย นะครับและพอไปดูในตัว Yaris Cross ครับก็จะเป็น เอ็น วาย ซี สองร้อย อาร์ นะครับอันนี้เห็นความแตกต่างแล้วนะครับทั้งนะครับสามโมเดลและคราวนี้เรามาดูครับเราจะเห็นว่า Design by Daihatsu in Japan นะครับแล้วก็ Make in Thailand คราวนี้มาดูน้ำหนักตัวรถนะครับน้ำหนักตัวรถเนี่ยนะครับในตัวพรีเมียมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยกิโลนะครับก็จะมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโล แล้วก็มาตัว จี อาร์ Sport นะครับก็มาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเหตุผลที่เพิ่มของในตัว จี อาร์ ก็มาจากล้ออัลลอยยางและก็อุปกรณ์ตกแต่งรอบคันที่ทุกคนเห็นส่วนในรุ่นพรีเมียมครับที่ร้อยกิโลเนี่ยมาจากเครื่องยนต์นะครับคราวนี้เราต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องยนต์หนักขึ้นนะครับบอดี้ที่แข็งแรงมากขึ้นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับและในเรื่องของชุดแบตเตอรี่ที่เพิ่มเติมอินเวอร์เตอร์แล้วก็ converter นั่นเองคราวนี้เรามาดูนะครับในสไลด์ต่อไปนะครับจะเห็นในเรื่องของโครงสร้างของรถคันนี้นะครับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง เนี่ยหรือ เอ็น จี ซี หนึ่งร้อย อาร์ ในรูปบนนะครับพอมาเป็นในตัว เอ็น วาย ซี สองร้อย อาร์ เนี่ยเราจะเห็นว่าแพลตฟอร์มนะครับที่ถูกนำมาใช้เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์ม Yaris Cross นะครับเราจะดูให้ดีๆนะครับเป็นแพลตฟอร์ม Yaris Cross เพราะว่า layout ตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับและแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อยู่ในตำแหน่งด้านหลังเหมือนกันนะครับแค่ยกกระดองนะครับของในตัว หนึ่งจุดสอง มาและทุกคนเห็นไหมครับว่านี่คือจุดแตกต่างมากๆที่เราพูดตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปนะครับแล้วก็เล่าตอนช่วงการขับขี่เราได้รถที่ไม่ใช่ในตัว Yaris เดิมนะครับไม่ใช่ Yaris หนึ่งจุดสอง เดิมเลยนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มนะครับในตัว หนึ่งจุดสอง เดิมเนี่ย ความแข็งแรงมันไม่สามารถจะใช้ได้กับในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดนะครับมันอาจจะทนแรงบิดไม่ได้คราวนี้ก็เลยกลายมาว่าใช้ของ Yaris Cross นะครับดูตามรูปนะครับและสิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับนอกจากเครื่องยนต์ใหม่นั่นก็คือในชุดช่วงล่างโช้ค แล้วก็ coil spring ที่ถูก tuning ขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้เรามาดูทางด้านขวามือครับ เราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยถูก sport นะครับมากขึ้นนะครับ พี่เอ๋เล่าง่ายๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าศัพท์เทคนิคก็ไม่รู้จะเล่าแล้วมันจะยากเกินไป เอาง่ายๆว่ามันเพิ่มนะครับในเรื่องของการเสริม subframe นะครับ เพิ่มจุด sport มากขึ้นตั้งแต่โครงสร้างด้านข้างตัวรถ ด้านตรงกลางของตัวรถนะครับ และตัวโครงสร้างของตัว body ที่เพิ่มเติมมากขึ้น ที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็คือในเรื่องของตัวควบคุมนะครับ หรือ อี ซี ยู Software ที่ปรับจูนมาใหม่ เรื่องของเกียร์ อี ซี วี ที ด้วยเบรกครับ เบรกก็มีการปรับจูนมากขึ้น และที่สำคัญช่วงล่างโช้คสปริง และระบบบังคับเลี้ยวนะครับ อี พี เอส หรือพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสไลด์ที่ให้ทุกคนดูละเอียดนะครับ ใครดูไม่เข้าใจก็ดูซ้ำอีกได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูสไลด์ต่อไปนะครับ ที่จะมาพูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ครับพอเจาะไปเรื่องของตัวเครื่องยนต์และเครื่องยนต์เราจะเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ถ้าทุกคนพูดถึงก็อ้าวหยิบยกมาจากในตัวของ Yaris Cross นี่ก็ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้น แต่ครับมันมีการปรับควบคุมขับนะครับเพลาลูกเบี้ยวด้าน ไอ ดี ให้เปิดปิดได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ จากเดิมนะครับ ศูนย์จุดเก้า ก็เป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ศูนย์จุดแปด เดิมก็เป็น ศูนย์จุดหก วินาทีนะครับ นี่คือช่วยให้อากาศไหลเข้าสู่ห้องเผาไหม้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับ สี่ อย่างนะที่เขาเปลี่ยนแปลงนี่อย่างแรกนะครับ อย่างที่สองคือการควบคุมการไหลของปั๊มน้ำหล่อเย็น ถังพักน้ำสำรองจนมาถึงนะครับหม้อน้ำก็จะมีปั๊มน้ำไฟฟ้าทุกอย่างจะปรับรักษาอุณหภูมิน้ำให้สูงขึ้นนะครับทำให้สูงขึ้นนะครับ จากรูปนะครับก็คือเรื่องของวาล์วน้ำนะครับ อัตราไหลเวียนนะครับ วาล์วน้ำเนี่ยเปิดที่ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบสอง องศานะครับ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับ เรามาดูในอย่างที่สาม ในตัวของการจูนนะครับ อี ซี ยู นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่สามคือการควบคุม อี ซี ยู ก็ควบคุมปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ ก็ช่วยให้เพิ่มแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงตามรอบเพลาข้อเหวี่ยงให้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันมีการปรับในเรื่องของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหรือปั๊มติ๊กนะครับที่อยู่ในถังนะครับ และถังที่ทุกคนเห็นเนี่ยมีขนาดเพียงแค่ สามสิบหก ลิตรเท่านั้นนะครับ และการจูนทั้งสี่อย่างเนี่ยจะทำให้อัตราเร่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตามมาตรฐาน Eco Sticker นะครับ รวมไปถึงระบบจุดระเบิดที่ อี ซี ยู จะเข้ามาควบคุมด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ จะจูนองศาจุดระเบิดล่วงหน้าทำให้เผาไหม้น้ำมันได้หมดจดมากขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ ถ้าทุกคนเห็นไดอะแกรมอันนี้นะครับ แบตเตอรี่อย่างที่ดูรูปตอนแรก แบตเตอรี่จะถูกซ่อนอยู่ตรงที่นั่งเบาะด้านหลังนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็ในตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์นะครับ เอช วี แบตเตอรี่แปะอยู่นะครับ แล้วก็พร้อมกับขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลวัตต์ฮาว อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เราพูดไปตอนแรกแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องเซลล์ เซลล์มีทั้งหมด สี่สิบแปด เซลล์ โดยแบ่งเป็น สอง stack นะครับ ยี่สิบสี่ เซลล์นะครับ ต่อข้างนะครับ แล้วก็แรงดันไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก โวลต์นะครับ แล้วความจุแบตเตอรี่ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ และยังมีนะครับในเรื่องของที่เราคุยไปตอนที่เรานั่งหลัง เห็นไหมครับว่าจะมีช่องอากาศนะครับ ที่จะใช้ความเย็นจากห้องโดยสารเนี่ยเข้ามาภายในนะครับ จะมีท่อระบายอากาศออกด้วย ขนาดเหมือนกับในตัวของ Yaris Cross แต่ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับ เพราะข้างในรุ่นนี้นะครับ ในตัว Yaris Ativ HEV เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง stack เห็นไหมครับ พอมันแบ่งเป็น สอง stack ที่เราดูอยู่ทางด้านข้าง พี่เอ๋แช่ภาพนี้ไว้นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีนะครับในเรื่องของ part number คนละ part เพื่อนะครับลดค่าใช้จ่ายเวลาแบตเตอรี่มีปัญหาเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลูกครับ เราเปลี่ยนทีละ stack ได้ stack หนึ่งนะครับเท่ากับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือถ้าเปลี่ยนทั้งหมดยกยวงก็ แปดหมื่น บาท ก็จะประหยัดลงมาประมาณ สามพัน นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ หลายๆคนถามว่าไฮบริดของ Toyota ถ้าเสียเป็นยังไง ถ้าเสียเราวิ่งได้ไหม วิ่งได้นะครับ ยืนยันและ confirm มาแล้วว่าถ้าไฮบริดของ Toyota เสียเครื่องยนต์ยังทำงานนะครับ ยกเว้นระบบของแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์จะไม่ทำงาน เครื่องยนต์สามารถทำงาน สามารถพาเราเข้านะครับที่ศูนย์บริการได้ สังเกตได้อย่างเดียวครับว่าถ้าเครื่องไม่ยอมดับมันสตาร์ทอย่างเดียวเนี่ยหา โชว์รูมนะครับศูนย์บริการของทาง Toyota ได้เลย ส่วนสำคัญที่ทำให้รถวิ่งก็คือในเรื่องของชุดเกียร์ อี ซี วี ที ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ หน้านี้เนี่ยนะครับจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีมอเตอร์หนึ่งนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับในตัวเกียร์แล้วก็ generator ที่หนึ่งนะครับก็เป็นตัวปั่นกำเนิดกระแสไฟฟ้าที่เราเห็นนะครับใช้ขดลวดชนิดความต้านทานต่ำนะครับถ้าทุกคนมองภาพข้างบนนี้พี่อาจจะไม่เข้าใจนะครับทั้งหมดที่ข้างบนที่เราเห็นเป็น ซี ยู เอ จี เนี่ยเป็นแร่ที่เอามาผสมในตัวขดลวด อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะของ Toyota ก็คือใช้ขดลวดชนิดความความต้านทานต่ำ และพอมันเป็นแบบนี้มันจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ลึกเข้าไปอีกนะครับ รายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงชุดเกียร์ อี ซี วี ที ตาทดเกียร์ของ Yaris Ativ เนี่ยลดลงมาเหลือ สามจุดสอง นะครับ ก็จะทำให้ประหยัดนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ลองดูพอมาดูเทียบกับ Yaris Cross หนึ่งจุดห้า เอช อี วี เนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดสี่ เห็นไหมครับ ตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งประหยัดดูแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีในเรื่องของน้ำมันเกียร์ ความจุนะครับของน้ำมันเกียร์ก็อยู่ประมาณ สองจุดหก ลิตรนะครับ เวลาเราไปถ่ายน้ำมันเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมามุมด้านขวาจะมี เอ็ม จี หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม จี สอง ก็จะเป็นในเรื่องของมอเตอร์ แล้วเราก็จะเห็นภาพตัดอีกหนึ่งอันก็คือการถ่ายทอดกำลังลงไปที่ล้อนะครับกับชุดเกียร์นะครับ จะมีทั้งเฟืองขับเฟืองตามอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมี part number เผื่อใคร มีปัญหาในตอนหลังนะครับมาย้อนดูในคลิปนี้ได้นะครับพี่เอ๋เอามาให้ทุกคนดูและอันนี้คือกลไกของชุดเกียร์นะครับคราวนี้เป็นเรื่องของช่วงล่างครับ Yaris Ativ HEV ปรับปรุงระบบช่วงล่างหน้าและหลังใหม่ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเป็นพรีเมียมนะครับจะเน้นของความนุ่มนวลถ้าเป็น จี อาร์ เนี่ยจะเน้นสปอร์ต R ที่เราขับ จี อาร์ อยู่ในคลิปนี้เนี่ยครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าช่วงยืดยุบเนี่ยมันดูเนียนตามากๆ ตอนนี้เราจะเห็นเอาโครงสร้างกันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็น torsion beam ด้านหน้าจะเป็น MacPherson strut นะครับในเรื่องของยางรองยางรองเบ้าโช้ค ยางรองคอยตัวสปริงตัวบนนะครับยางกันกระแทกต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ชุดก้านต่อเหล็กกันโคลงมีเหล็กกันโคลงมาให้นะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ในตัวโช้คนะครับก็จะเป็นก๊าซไนโตรเจนนะครับที่ให้มาแล้วก็มีวาล์วควบคุมแบบ multi-leaf เดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดอีกทีนึงด้านหลังเหมือนกันนะครับก็จะมีในเรื่องของ coil spring แล้วก็โช้คนะครับแล้วก็ภาพถ้าทุกคนเห็นนี่ก็คือภาพจากรูปรถจริงๆนะครับแล้วก็มีคานหลังตำแหน่งของโช้คกับ coil spring แยกนะครับไม่เหมือนด้านหน้านะครับ MacPherson strut ด้านหน้ามันจะ เป็นสปริงนะครับล้อมโช้คแล้วก็ควบคุมด้วยวาล์วแล้วก็ใช้แก๊สไนโตรเจนเช่นกันนะครับคราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดเมื่อกี้นี้เราข้ามนะไม่ได้ข้ามสิเนาะแต่เราพูดถึงแล้วในเรื่องของภายในของโช้คอัพถ้าทุกคนเห็นดูภาพตรงกลางเห็นไหมครับมันจะมีเรื่องของแก๊สไนโตรเจนนะครับที่เป็น เอ็น ทู อย่างเงี้ยแล้วก็มีลิ้นวาล์วด้านในของตัวกระบอกโช้คเห็นไหมครับด้านล่างพอยืดยุบมาเนี่ยนะครับที่ความเนียนๆแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยต้านกันนะครับแก๊สไนโตรเจนวิ่งลงมาข้างล่างครับจะมีวาล์วด้านล่างนะครับอยู่นะครับสี่ตัวนะครับถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายลูกศรนะครับข้างล่างเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสี่นะครับตัวนี้จะเป็นลีนในตัวของแก๊สนะครับให้มันวิ่งเข้ามาด้านล่างมากขึ้นช่วงด้านบนนะครับจะเป็นแค่สองนะครับก็เป็นช่วงยุบนะครับตัวแกนโช้คลงมานะครับมันจะยืดหยุ่นตรงกลางตรงนี้แหละความเนียนที่เวลาเรายืดยุบเนี่ยตรงนี้มันทำไมไม่ไม่มากไม่น้อยสำหรับในตัว จี อาร์ ก็คือการจูน setting เรื่องของวาล์วนะครับควบคุมแบบ multi leaf แบบนี้นั่นเองในตัวของพรีเมียมก็ถูกทำให้ยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ทุกคนมาดูมุมด้านขวาที่เห็นการทำงานนะครับไอ้เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นของ จี อาร์ เห็นไหมครับมันจะมีโค้ง curve นะครับ smooth นะครับในตัว damping force นะครับแล้วก็ด้านหลังเช่นกันแต่เราจะเห็นว่าเส้นปะสีฟ้านะครับเป็นของตัว Ativ เดิมนะครับ Premium นะครับจะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งพี่เอ๋ไม่แน่ใจเป็นสีออกเทาๆอ่ะนะตัว Premium จะนุ่มกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ part number ด้านล่างเผื่อใครอยากจะไปซื้อ part มาใส่แต่อย่าลืมน้ำหนักเครื่องด้วยนะครับมันคนละแบบกันที่สำคัญค่า K อ่าลืมถึงค่า K สปริงนะครับ ในตัวของ จี อาร์ ครับค่า K สปริงจะเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเป็นบวกสิบสองตัว จี อาร์ เนี่ยจะเพิ่มนะครับ diameter ของแกนโช้คขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้มาอีกหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของ ดุมล้อนะครับ หลายคนคงเห็นพูดไปตอนต้นที่เพจดูบอกว่าเนี่ยจากสี่รูเป็นห้ารูร้อยนะครับ เราจะเห็นเลยในไดอะแกรมนี้นะครับ มีการ ปรับโครงสร้างของชุดดุมนะครับ จากสี่รูร้อยนะครับ ก็มาเป็นห้ารูร้อยเพราะว่าความแรงของตัวไฮบริดนะครับ แล้วก็ล้อนะครับจะได้ขนาดคนละแบบกันนะครับ ในตัวพรีเมียม สิบหก ในคลิปนี้ที่ทุกคนดูเป็น จี อาร์ Sport ก็จะได้ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะต่างกันขวาล่างนะครับ ก็จะเห็น สิบหก นิ้วนะครับ หน้ากว้าง หก นิ้วเองนะนะครับ ล้อขนาด สิบหก นะครับ แล้วก็น็อตล้อ ห้า นะครับ เราก็จะเห็นค่า พี ซี ดี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ คราวนี้มาในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ ตัวบังคับดิไม่ใช่ขับเคลื่อน ตัวบังคับการเลี้ยวนะครับ ตัวพวงมาลัย อี พี เอส เนี่ยถูกจูนมาให้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ มีมอเตอร์ช่วยผ่อนแรงแกนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ rack พวงมาลัยนะครับ ในตัวของแกนพวงมาลัยเนี่ยจะมีมอเตอร์นะครับ อี พี เอส อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเฟืองอยู่ แล้วก็พร้อมควบคุมด้วยกล่อง อี ซี ยู นะครับ จุดนี้เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะครับ เราพูดถึง ซึ่งยิ่งไปในคลิปพรีเมียมนะครับ ในตอนที่เราคลิปขับพรีเมียมเนี่ย ทุกคนจะเห็นจุดนี้เลยนะครับ ว่าในเรื่องของพวงมาลัยที่พี่ลิงพูดถึงเนี่ยทำไมมันดูเหมือนมีลูกตุ้มลูกตุ้มอยู่ด้านล่าง อันนี้ทุกคนต้องไปลองกันนะครับ จะได้ feeling ความรู้สึกแบบนั้นไหม มันจะไม่ได้เป็นวงกลม เราจะมีความรู้สึกเวลาเราหักพวงมาลัยหรือเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ย มันจะเป็นลักษณะวงรีครับ และไอตัวกล่อง อี ซี ยู เนี่ยนะครับ จะใช้สัญญาณนะครับ จากเพลาข้อเหวี่ยงความเร็วรอบล้อ องศาพวงมาลัย มุมเอียงของรถยนต์ แรงเบรก หลาย ๆ อย่างมารวมนะครับ เข้ามาที่กล่อง อี ซี ยู เพื่อไปสั่งนะครับ ในเฟืองของวงล้อ ในแกนพวงมาลัย แล้วก็เฟืองตัวหนอน แล้วก็มอเตอร์ให้ทำงานนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าจุดหนึ่งที่ในตัวของ จี อาร์ Sport นะครับ เพิ่มขึ้นนั่นก็คือรัศมีวงเลี้ยว ในตัว หนึ่งจุดสอง เดิมอยู่ที่ สี่จุดแปด ในตัวของ Premium เอช อี วี Premium อยู่ที่ สี่จุดแปด เท่ากัน แต่พอมาเป็น จี อาร์ เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าจุดสอง เหตุผลก็ง่ายๆ ล้อครับ และยางนะครับ มันก็จะมีทำให้มันเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แต่สิ่งที่เราจะได้จากการนี้ก็คือการขับขี่แบบสปอร์ต สนุกทุกโค้ง คุมได้ทุกสถานการณ์นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนะครับว่าจุดเปลี่ยนหลักใหญ่ๆของตัวรถนะครับ ทุกคนจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากตรงนี้นะครับ ที่มาที่ไปนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง มาดูระบบเบรกครับ ระบบเบรกเนี่ยจากที่ดูรูปในนี้นะครับ ก็จะมีการในเรื่องของตัวปั๊ม ได้มีจูนในเรื่องของระบบเบรกใหม่นะครับ เพื่อ control ให้ตัวรถเนี่ยสามารถหยุดรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีการใช้แก๊สไนโตรเจนเหมือนกันแรงดันต่ำในถัง Stroke Simulator นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็นสีส้มๆก็คือแก๊สไนโตรเจน เอ็น ทู นะครับ แรงดันต่ำ ก็คราวนี้ก็จะมาในเรื่องของด้านล่างครับ คือการปรับจูน อี ซี ยู ควบคุมให้เหมาะสมกับน้ำหนักรถด้วยนะครับ ช่วยให้ เราสัมผัสแป้นเบรกเนี่ยเป็นธรรมชาติมากขึ้นเหมือนที่เราขับให้ทุกคนได้เห็นเวลาเราแตะเบรกครับรถมันสามารถตอบสนองการ การแตะคันเร่งเฮ้ยแตะแตะเบรกสิแตะเบรกได้ดีขึ้นเวลาเราหยุ่นน้ำหนักลงไปนะครับที่เราขับให้ทุกคนให้เห็นเนี่ย มันสั่งได้ตามเท้าเราเลยนะครับกดลึกก็เบรกลึก กดตื้นก็ค่อยๆดูดค่อยๆดูดค่อยๆดูดให้จนรถหยุดนั่นเองนะครับนี่ก็คือการจูนในเรื่องของเบรกกับ อี ซี ยู นะครับเล่ามาขนาดนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงครับคอมเมนต์กันมานะครับบอกกันหน่อยว่ามัน work หรือไม่ work ครับเยอะมาขนาดนี้เลยเนี่ยนะครับคราวนี้มาอีกจุดหนึ่งครับที่ทุกคนรีวิวไปนะครับเราก็ขับขี่แล้วเราก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยได้ชอบใช้นั่นคือ Lane Watch Camera นะครับในระบบ เอ ดี เอ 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 เนี่ยมีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ให้มันมี Lane Keep นะครับที่เพิ่มเติมนะครับโดยใช้กล้องนะครับด้านหน้าสองตัวที่เห็นนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ด้านซ้ายเซ็นเซอร์ด้านขวานะครับจับแล้วก็ถ้าดูภาพรถนะครับก็จะเห็นในเรื่องของอ่าอุปกรณ์นะครับในเรื่องของตัวเบรกนะครับในการสั่งงานนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็นะจะช่วยในเรื่องของความชัดของภาพหน้ารถขึ้นจากเดิมนะครับจากตัว หนึ่งจุดสอง นะครับก็จะไปเหมือนกับในตัวของ Yaris Cross นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถคำนวณระยะทางได้แม่นยำมากขึ้นแต่พอเราลองใช้แล้วมันก็บางอย่างมันก็อึกอักอึกอักนิดนึงนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขาได้เริ่มนะครับพัฒนาก็คงต้องให้เวลาทาง Toyota พัฒนาในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอ มากขึ้นไปกว่านี้นะครับแต่ที่แน่ๆเราจะได้ในเรื่องของเลนนะครับคีปเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะครับพร้อมกับมีการมีเสียงตรงมีเสียงเตือนนะครับอย่างรูปที่เห็นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะได้นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญคราวนี้มาเป็นภายในแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับมาดูภายในที่เพจพูดตอนนั่งหลังทำไมรู้สึกดีขึ้นถ้าทุกคนเห็นนะครับนั่นคือ cushion ตัวโฟมนะครับที่มีการเจาะรูนะครับเป็นวงรีและวงกลมนะครับไอ้ cushion เนี่ยมันจะทำให้มันเป็นคล้ายๆความนุ่มนะครับหยุ่นๆที่เราเวลานั่งจะ firm หรือแข็งหรือนุ่มก็คือไอตัว cushion ตัวนี้แหละครับที่แต่ละค่ายใช้มาแล้วก็ Toyota เองเล่าว่าไอ้ cushion ตัวนี้ cushion โฟมเนี่ยก็จะเป็นบริษัทในเครือนะครับทำให้ซึ่งทำในตัว Camry มาแล้วนะครับเราก็จะได้ feeling คล้ายๆนะเอาเป็นว่าคล้ายๆเพราะไม่รู้ว่าในตัว cushion เนี่ยในการวงรีที่เห็นเป็นสีฟ้ากับวงกลมเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันไหมนะครับแต่ว่าเขาปรับมาทั้ง เบาะทั้งหมดเลยนะครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังคู่หน้าก็จะสูงขึ้นอย่างที่เรารีวิวไปตอนต้นข้างหลังก็จะนั่งได้เนียนขึ้นมาติดตรงแลมบ้าได้ง่ายขึ้นอันนี้คือส่วนสำคัญนะครับและมาดูวัสดุนะครับผิวนะครับ seat cover เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสี่ชั้นนะครับก็จะมีผิวด้านบนนะครับที่มีความยืดหยุ่นนุ่มนะครับแล้วก็มีฟองน้ำระบายอากาศด้านใน ชั้นตะข่ายยืดหยุ่น แล้วก็ชั้นกันลื่นถลายนะครับ มีมาให้ถึง สี่ ชั้นเพื่อโอบกระชับนะครับ แล้วก็ให้ความสัมผัสผิวอะสบาย อันเนี้ยเลยเน้นว่าในตัวของ จี อาร์ น่าสนใจ เพราะมันได้ตามนั้นจริงๆครับ การนั่งนะครับมันเนียนมากๆ ถ้าเทียบกับในตัวพรีเมียม เดี๋ยวไปดูในตัวพรีเมียมอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ คราวนี้มาฝั่งด้านขวามือ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ คือการลดเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารนะครับ โดยการติดตั้งวัสดุซับเสียงเพิ่มที่พื้นรถ จุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับ ตัวของ เวลาที่เราจะวิ่งและเสียงเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องอยู่ที่วัสดุซับเสียงให้มาดี ให้มามาก ให้มาน้อย และให้มาหนาไหมนะครับ อ่ะ แต่ที่แน่ๆ เจ้าตัว Yaris Ativ เอช อี วี ให้มา และมีการฉีดโฟมเพิ่มที่ใต้ท้องรถในตำแหน่งที่บังโคลนหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ มีมาให้หน่อยนึงนะครับ และมาฉนวนซับเสียงห้องเครื่องที่ส่วนใหญ่เราจะรีวิวนะครับ ในตัวซับเสียงตัวกันความร้อนนะครับ ก็คือไอ้ตรงที่อยู่ใต้ฝากระโปรงนั่นเอง รวมไปจนถึงนะครับ ในตัวพลาสติก ในตัวซุ้มล้อนะครับ ก็จะมีฉนวนซับเสียงที่ซุ้มล้ออีก รวมไปจนถึงฉนวนซับเสียงลมตรงข้างประตูที่พี่เอกจะชอบให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็กล้องก็มองไม่เห็นนะครับ เพราะมันอยู่ด้านในตรงขอบ ต้องเปิดประตูมา แล้วเราจะเห็นว่าไอ้ฉนวนซับเสียงตรงนี้เนี่ย มันชิด มันมีรู มันมีความแนบแน่นตรงไหนนะครับ เสียงลมก็มามากขึ้นตามนั้นเช่นกัน ยิ่งแนบ ยิ่งทำดี เสียงลมที่จะเข้ามาตรงเสา A ก็จะเบานะครับ ก็แต่อย่างที่เห็นที่เรารีวิวไป รถคันนี้ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีมากแต่ไม่ถึงขนาดสุดนะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องอะไรไปเยอะแยะแล้ว คราวนี้ทาง โตโยต้าเขาเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ การปรับปรุงนะครับ ระบบการบริการหลังการจำหน่าย การแจ้งการแก้ไขด้านเทคนิคแบบฉับไว เขาบอกเลยนะครับว่าสมมติว่ารถออกจากโรงงานไปถึงสต็อกผู้จำหน่ายนะครับ แล้วก็ขายให้กับลูกค้าไป ใช้ไปวันดีคืนดี ลูกค้าพบมีปัญหาจากการใช้งาน ก็สามารถนำรถเข้ามาซ่อมที่ศูนย์บริการได้ ก็จะมีนะครับตัวช่างนะครับ มาคอยนะครับ เรียกอะไรวิเคราะห์ดูนะครับ ก็จะเป็น ที เอ มีทุกเวิร์กช็อป ที เอ แอล และ ไอ ซี ที จะมีทุกผู้แทนจำหน่าย อันนี้ก็เป็นชื่อย่อเขาก็คือจะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซ่อมเสร็จครั้งเดียว แล้วก็ศูนย์อะไหล่จะรับรู้สถานะนะครับ ชิ้นส่วนที่จะมีการเบิกก่อน นะครับ เราจะได้อะไหล่มาได้เร็วนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าสมมุติว่าเราเข้าไปนะครับ แก้ไขตามที่รถเห็นทั้งหมดด้านบนบรรทัดบนแล้ว ยังไม่จบ ยังมีแก้ปัญหา ไม่หายนะครับ ก็คือจะเป็นรูปสีส้ม มันจะวิ่งกลับมาครับ Fix It Like เอ ไอ นะครับ ก็จะมีในตัว เอ ไอ นะครับ สนับสนุนการซ่อม ช่างก็จะมาคุยมาดูกับในระบบนี้ว่าไอ้อาการเนี้ยนะครับ เคยมีใครเป็นบ้างไหมนะครับ จะเช็คได้ง่ายเลย เมื่อมันมีครับ ก็จะเช็คแล้วก็แก้ไขตามที่มันเคยซ่อมไป แต่ถ้าไม่มีครับ เกิดอะไรขึ้น ก็จะต้องไปหาคำถามนะครับ ว่าเอ้ยมีใครเคยแก้ไหม ใครเคยจบไหม ถ้าใครเคยจบแล้วก็ถือว่าโอเค แก้ไขยังไง เอามาทำตามต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆ แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ มันก็จะมีหน่วยสนับสนุนการซ่อมที่จะเข้ามานะครับ และจะมีการมีเคสด่วนร้องเรียนนะครับ รีโมทนะครับ Go and see สี่ชั่วโมง คือจะมีคนเห็นนะครับ มีคนคุยกับเราเยอะมากขึ้นเพื่อวิเคราะห์อาการรถนะครับ รวมไปจนถึงว่า เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ต้องมีการเบิกอะไรเนี่ย ก็จะแจ้งไปทางศูนย์อะไหล่ที่บ้านโพนะครับ ที่มีอะไหล่รองรับนะครับ ในรถคันหนึ่งเนี่ยที่ออกมาตอนนี้รองรับไปอนาคตข้างหน้าถึง สิบห้า ปีครับ และถ้ามันมันไม่หายอีก แล้วมันเราอยู่บ้านเนี่ยครับ จะมีเจ้าหน้าที่สนับสนุนการซ่อมที่จะเดินทางไปหาเราที่หน้างาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เห็นเลยว่าจะเป็นจุดที่ โตโยต้าประเทศไทยทำมาแก้เกมนะครับ จริงๆก็ไม่ได้แก้เกมอ่ะ มันเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นดีกว่า เขาเขาแข็งแรงในเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของปัญหาอะไร นี่คือเป็น เรื่องราวเจาะรายละเอียดลึกมากขึ้น ให้ทุกคนเห็นจากการที่เราขับไป ทุกคนดูแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มานะครับ ชอบไม่ชอบในตัว Yaris Ativ เดี๋ยวเพจน่าจะแยกไอ้ที่เราคุยอยู่อันนี้ออกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ให้ทุกคนได้ชมกัน แต่ที่สำคัญนะครับ ทุกคนดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอและช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครโชคดีได้ดูถึงตอนด้านหลังจะรู้เลยว่ารถคันนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากเกินกว่าที่เราจะคิด
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good.